ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะวันนี้อัปเดตเร็วนิดนึงนะกับช่วงเสียเงินนะคะเมื่อเราเห็นในห้องฟ้านี้นะคะโอเคนะคะ ก็มาดูกันเลยค่ะว่าพี่มีอะไรมาบ้างนะคะเมื่อวานไปช้อปปิ้งมาได้เยอะมากค่ะแต่อันดับแรกเราต้องมารีวิวว่าของที่ของค้างจากสัปดาห์ก่อนเหลืออะไรบ้างนะคะ ค่ะอันนี้คือของที่ลูกค้าสั่งไว้นะคะนี่ค่ะนาฬิกาครบหมดโซนนู้นก็จะเป็นโซนที่เหลืออยู่ไม่มีเจ้าของนะคะ mini Bennett สีนี้นะคะ mini Bennett สีนี้ mini Bennett สีนี้ถังใบนั้นแล้วก็ อันนี้สินค้าจากช็อปใหญ่นะคะ และนาฬิกาของผู้ชายนี่ค่ะราคาพิเศษมากเลยนะคะพิเศษสุดๆค่ะของผู้ชาย2เรือนแล้วก็นี่เป็นแบบว่า คล้ายๆประมาณโรเล็กซ์แล้วก็อันนี้เหลืออยู่1อันนะจ๊ะ แป๊บหนึ่ง Ray-Ban สีดำนะคะขนาด 62 mm ค่ะเป็นแบบ polarize ด้วยค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นที่ไปซื้อมาเมื่อวานนะคะ เต็มไปหมดเลยนะจ๊ะแล้วก็นาฬิกาอีกค่ะ ทั้งมีเจ้าของแล้วก็ไม่มีเจ้าของนะคะเดี๋ยวมาไล่เรียงให้ดูค่ะ ค่ะวันนี้เราจะไม่ขายหวอนะคะโอเคค่ะเรือนนี้2เรือนนะคะว่างนะคะมีเจ้าว่างค่ะไม่มีเจ้าของนะคะให้ดูใกล้ๆเห็นไหมสวยไหมเอ่ย สำหรับคนที่ชอบแบบคลาสสิกคลาสสิกนะคะเราจะเอาที่ไม่มีเจ้าของก่อนละกันเนาะอันนี้ก็ไม่มีเจ้าของเรือนนี้ค่ะพี่พิมพ์ตอนแรกคิดว่าจะเก็บไว้เหมือนกันนะคะดูความละเอียดของนางนะคะแบบว่าเป็น glitter ข้างในเป็นขอบเห็นไหมคะสีทองหน้าปัดสีดำแล้วก็ที่สำคัญตรงตัวหนังสือเนี่ยค่ะตัววันที่เป็นสีแดงนะคะ นี่เห็นไหมคะสวยมากเลยค่ะเรือนนี้โหวตแล้วก็ราคาป้ายเต็มแพงมากค่ะ ต่อไปนะคะเมื่อวานไปได้มาอีก2เรือนนะคะรุ่นนี้นะคะรุ่นขายดีของพี่พิมพ์นะคะนี่ค่ะ Classic Forever กับตัวโรมันนะคะขนาด 39-40 mm นะคะ ค่ะต่อไปก็เนี่ยโอเค นี่จะได้มา3เรือนนะคะรุ่นนี้นะคะจะให้ดูเลยจ้ะพิเศษสุดๆนะคะนี่ได้มา3เรือนนะคะของ Marks by Marc Jacobs ของผู้ชายนะคะหน้าปัดประมาณ42ได้ค่ะด้านข้างนะคะเมืองไทยก็อยู่ประมาณ 15,000 16,000 ได้นะจ๊ะแต่เราไม่ถึงค่ะการันตีไม่ถึงค่ะได้มา3เรือนนะคะตรงนี้3เรือนเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยค่ะรุ่นนี้นะจ๊ะใครซื้อให้แฟนติดต่อได้เลยค่ะด่วนจ้ะต่อไปเราก็จะมารีวิวของที่ลูกค้าฝากซื้อนะคะอันนี้ของลูกค้า2ท่านค่ะของพี่ลุลาแล้วก็ของน้อง TikTok นะคะได้เรียบร้อยแล้วเราก็กองไว้ตรงนี้เลยอันนี้ก็ได้มาแล้วนะคะอันนี้ของลูกค้าชื่ออะไรนะลืมชื่อค่ะใช้เบอร์โทร08เนี่ยค่ะพิมพ์จำได้นะคะนี่1เรือน อันนี้ก็ตามให้แล้วนะจ๊ะน้องจุ๋มได้มาอีก1เรือนนะคะ อันนี้ของน้องคนนั้นสั่ง2เรือนนะคะของเพื่อนเขาเรือนหนึ่งนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้ของคนงามเจียงใหม่คนลำปูนเจ้าน้องอเจ้าอ่าฮะสวยงามเลยนะคะส่วนเรือนนี้ส่งไปที่ไหนเอ่ยเดี๋ยวรอของแฟนเขาอีกเรือนนะคะเป็น matching นะคะโอเคค่ะ ค่ะช่วงแหกถุงนะคะเราก็จะมาเลยนะจ๊ะเราก็อันนี้นะคะอันนี้เป็นของ คุณสมพรนะคะไซส์ใหญ่นะคะอันนี้ไซส์เล็กนี่ว่างนะคะได้มานะคะนี่ลูกค้าอันนี้ลูกค้าฝากถามแต่คือก็เลยเอามาด้วยค่ะสีชมพูใครสนใจก็ทักไลน์มาได้เลยนะคะมีอยู่1ใบข้างในช่องใส่ซิปด้านหลังอย่างนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าใส่ iPhone 6 ได้ค่ะ6 plus ไม่ได้นะคะอ่าฮะ ข้างหน้าก็เป็นช่องอย่างนี้นะคะนี่ค่ะมี1ใบ cross body นะคะนี่ลูกค้าฝากซื้อค่ะคล้องแขนนะคะที่เราเคยรีวิวไปหลายครั้งแล้วนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้กระเป๋าตังของคุณเจี๊ยบนะคะที่ซื้อค่ะฝากซื้อนะคะนี่ค่ะเห็นไหมอันนี้คือจะมีเจ้าของนะคะเราจะไปตามล่ามานะคะ ใบเสร็จของเราค่ะ เสร็จต่อไปนะคะ อันนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะคะ ฝากซื้อเช่นกันค่ะ รุ่นนี้นะคะ มีสายค่ะ รุ่นเคซี่นะคะ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมขนาดก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เก็บสายก่อนเดี๋ยวสายเปิ้ลหายนะเจ้าอ่าฮะนี่มีเจ้าของเราก็จะกองไว้ตรงนี้เตรียมห่อต่อนะคะค่ะต่อไปนะคะ รุ่นนี้ก็สองใบนี้ก็ มีเจ้าของแล้วนะคะ มีสาย cross body ด้วยนะคะ รอบก่อนได้มาหนึ่งใบแล้วก็ไปตามไปเอามาอีกรอบวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ นี่ค่ะอ่าฮะ นี่อันนี้สองใบที่มีเจ้าของนะคะ ก็ได้มาเพิ่มอีกค่ะ สองใบนี้ว่างนะคะ ว่าง แล้วก็สีดำนี้ก็ว่างค่ะ กองไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดิฉันก็ไปได้รุ่น Ruby รุ่นยอดประจำเออรุ่นยอดฮิตนะคะ ตรงนี้ที่มีแบบว่าสายโซ่ใช้ได้ทั้งหมด 3 แบบนะคะ ถอดสายออกแล้วก็สายโซ่ข้างนอกแล้วก็ cross body เห็นไหมอันนี้ก็ใส่ iPhone 6 plus ได้สบายเลยค่ะ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่วันนี้รีวิวกับแบบเห็นไต่แล้วมีนางแบบนั่งอยู่ข้างหลังหาวัดบอดมี 2 ใบแล้วที่เมืองไทย 1 ใบ เมืองไทยก็จะมีสีเข้มอีก 1 ใบนะคะ เป็นสีประมาณนี้สี dark chocolate แต่ทรงนี้นะคะทรง ruby เลยนะคะ ต้องมีค่ะรุ่นนี้อันนี้ว่างนะคะฉันก็ไปตามล่าหา mini Bennett มาอีก 3 ใบนะคะ นี่จ้ะ นี่ค่ะ สนใจทักมาได้นะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็ว่างนะคะ3ใบ แล้วก็อันนี้ก็ของน้อง TikTok นะคะ ไปกับเซตนาฬิกาเซตนั้น แล้วก็ของนางมีอีกเดี๋ยวก่อน นี่เข็มขัดอันนี้เป็นแบบหัวหมุดอันนี้นะคะ ว่างนะคะ สีนี้ว่างค่ะ ความยาว 50 นิ้วนะคะ อันนี้ตัดเปลี่ยนหัวได้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็นี่เลยจ้ะปั้งของน้อง TikTok นะคะ เรียบร้อยค่ะคุณน้อง นี่จ้ะ มีสายด้วยนะคะ เป็นถังใบใหญ่นะคะ ดิฉันได้มา 2 ใบนะคะ ก็คือก็จะว่างอยู่1ใบนะคะ ว่างกองอยู่ตรงนี้ อันนี้มีเจ้าของของน้อง TikTok นี่ค่ะนางสั่งอย่างนี้เลยค่ะ นี่เห็นไหม นี่เห็นไหม3เซตนะคะ ขอบคุณมากครับคุณน้อง แล้วก็รุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวรีวิวให้ดูมีว่างอยู่1ใบนะคะ on the way ไปเมืองไทยค่ะ ลูกค้าเหวี่ยงค่ะอ่าฮะ อือฮึ ก็นะคะว่างนะคะข้างนี้นี่ใส่ iPhone 6 plus น่าจะได้นะคะ ถ้าจำไม่ผิดแป๊บหนึ่งนะ ใส่ไม่ได้ค่ะ <laughs> มันจะต้องรุ่นใหญ่กว่านี้นิดนึงโอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูถึงเรื่อง mini dome นะคะ นี่เป็นแบบหนังเคลือบเงาเลยนะคะ เป็นหนังนะคะ เป็นหนัง cross grain แต่จะเป็นแบบเงานะคะ ไม่ใช่ PVC ใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี่ค่ะ ข้างในนางก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหม ไหนไปไหนละ เป็นช่องซิปนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องซิปเห็นไหมแล้วก็เป็นช่องนี่ค่ะ ขนาดก็จะประมาณน่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะcross body ได้สายถอดแล้วก็ปรับได้ มาอีกสองสีนะ มาอีกสีหนึ่งค่ะ เป็นสีแดงอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ สนใจใบไหนทักไลน์ได้นะคะ @opw4479k ค่ะสวยทั้งคู่เลยค่ะ คุณค่าที่คุณคู่ควร ค่ะต่อไปนะคะ ก็ใบสีทองนะคะ ตามให้คุณน้องเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่มีเจ้าของนะคะ เป็นรุ่นเดียวกันนะคะกับสีนี้แต่พี่พิมพ์น้องเขาให้เลือกว่าจะเอาสีอะไรให้น้องเขาพี่ก็เลยเลือกสีทองค่ะ ข้างในก็จะเป็นบุผ้าสีดำนะคะ ของนี้มีเจ้าของค่ะสำหรับใบนี้นะคะ ก็ของน้องเมย์นะคะนี่ค่ะน้องเมย์พี่พิมพ์จัดการให้แล้วนะคะที่เขาบอกว่าเมาส์มอยอีดอกว่าเอาของตรงนู้นรอบแรกมาวางไว้หรือเปล่าเปล่านะคะไม่ได้จกตาตรงนั้นก็กองอยู่ตรงนั้นเห็นไหมจ๊ะถังกองอยู่ตรงนั้นนี่ถังที่ลูกค้าสั่งก็อยู่ตรงนี้ อันนี้อีกใบหนึ่งนะคะ ไม่ได้จกตานะจ๊ะเดี๋ยวจะบอกว่าอุ้ยวางคลิปแล้วกดไปวางยีหรอกล้ม นั่นแหละค่ะเราก็ให้เห็นจริงๆวออีกแล้วค่ะขายวอขายหอยอีกแล้วค่ะ อือฮึ เสร็จอันนี้ก็ออกไป ต่อไปเรามาถึงของน้องเคสเปนะคะเมื่อวานไปเก็บมาได้กรุบกริบสนุกสนาน อันนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะคะ cross body ใบนี้มีใบเดียวนะคะไม่ต้องถามอีกแล้วนะคะอันนี้ของน้องน้ำหนูพึ่งนะคะอือฮึใบนี้ว่างค่ะ สีนี้นะคะ นี่ค่ะ ข้างในเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ง่ายๆชิคๆของเขาค่ะ ขนาดก็ cross body เบาๆเห็นไหมประมาณนี้ออกสีน้ำเงินม่วงๆนะคะ แล้วก็ได้มาอีกสีค่ะเป้ง สีอะไรวะเออสีมันออกเนี่ยส้มๆชมพูชมพูค่ะสวยสายยาวเหมือนกันค่ะ ได้มาอย่างละใบนะคะว่าง ต่อไปนะคะ อันนี้ได้มาแบบพิเศษนะคะ นี่จ้ะกระเป๋าตังค์แบบสั้น ใส่ซิป ใส่ card ได้ทั้งหมด 1 2 3 5 ใบแล้วใส่บัตรได้อีกนะคะ แล้วก็มีช่องข้างหลัง อันนี้ขายไปแล้วใบหนึ่งนะคะ เหลืออยู่2นะคะสีแดงแรงฤทธิ์นะคะ นี่อันนี้กองอยู่ตรงนี้ ต่อไปนะคะ เรามาพูดถึงเรื่องเข็มขัดนะคะ ตรงนี้มาเลยจ้ะเข็มขัดก็อันนี้เดี๋ยวจะส่งไปพร้อมกับนาฬิกาเรือนนี้แล้วก็เรือนคู่ขวัญนะคะอันนี้เดี๋ยวเราแยกไว้เลยนี่ส่งต่างประเทศนะคะ นี่จ้ะ แล้วก็นาฬิกาพี่พิมก็จะเหลือเข็มขัดพิมก็จะเหลือเป็นแบบ อันนี้ก็คุณเจี๊ยบไม่รู้ว่าจะเอาอยู่หรือเปล่าครับพิมหามาให้ได้แล้วฮะเป็นแบบสีน้ำตาลหัวทึบนะคะนี่พิมก็จะเก็บไว้ให้ก่อนเนาะ ตอนนี้ก็จะเหลือเป็นแบบหัวธรรมดาแต่พี่พิมชอบเอาจริงๆนะฉันชอบหัวธรรมดาอย่างนี้ค่ะมันดูแบบว่า สวยกว่าสำหรับความคิดพิมพ์นะแล้วก็สีนี้ค่ะ หัวหมุดเนี่ยค่ะพี่พิมเรียกหัวหมุดนะคะอันนี้ว่างค่ะ2อัน ต่อไปนะคะ Talk of the Town Talk of the Town อันนี้เพิ่งออกมาใหม่เลยนะคะ นี่ค่ะ ช่องซิปข้างหน้าช่องซิปข้างในนะคะ แล้วด้านหลังก็จะใส่อย่างนี้นะคะ ใส่ iPad ได้สบายเลยค่ะสำหรับคุณผู้ชายถ้ามีมาแค่1ใบสำหรับใครที่ชอบเป็นแบบ signature นะคะนี่เป็นแบบรุ่นแบรนด์ที่พิมเคยขายแต่มันเป็นแบบใหม่ออกมานะคะนี่ค่ะ เหมือนกันค่ะข้างในนะคะ นี่ช่องซิปช่องข้างหน้าตรงนี้ แล้วก็มีช่องซิปด้านหน้าอีกนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ มีสีนี้2ใบนะคะ ไป match กับเข็มขัดได้เลยนะคะ แล้วก็ดิฉันก็จะมีมาอีก2ใบค่ะนี่ค่ะ แต่เป็นสีนี้ก็ match กับเข็มขัดสีนี้ได้เลยนะคะ เห็นไหม พนักงานจ๋าใส่ถุงมาแบบว่าโหดร้ายมากโอเคค่ะนี่ค่ะ match กับเข็มขัดอันนี้นะคะ นี่เห็นไหม matching กันเลยโอเคค่ะ ค่ะเดี๋ยวก็จะลงรูปไว้ที่ IG นะคะ closet_kp นะคะ kloset ขีดล่างแล้วก็ kp นะคะ พร้อมทั้งรูปภาพแล้วก็ราคานะคะ เสร็จทีนี้เสร็จแล้วก็สนใจก็ไลน์มาที่ @opw4479k นะคะ ต้องใส่แอดด้วยนะคะ โอเคนะคะ สนใจอะไรก็ทักทายมาได้ค่ะ ของขวัญของปีใหม่นะคะ ต่างๆ นานานะคะ ให้กับคนที่คุณรักนะคะ โอเค love you guys ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่ อุดหนุนกันแล้วก็ไว้ใจกันนะคะ ตรงนี้ขอบคุณมากๆค่ะ